สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง กะมาพบกับผมคือเก่านะครับ ในช่อง สวนฝรั่งออนทัวร์นะครับ กับบ่าวจังเนาะ กะมื้อนี้กะมาห่อฝรั่งครับคือเก่าครับ ต่อจาก คลิปที่แล้วนะครับ มื้อนี้ก็แดดคักเนอะมื้อนี้ นี่ก็ยีใกล้พักเที่ยงแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็ยีพักไปกินข้าวเนาะ เดี๋ยวก็ยีพาไอ้ เมืองลักษณะครับลูกฝรั่งที่ว่า อยู่สวนเนาะครับ เด็ดทิ้งเนาะครับ ลักษณะลูกฝรั่งมันเป็นแบบไหนเนาะครับที่ผมเด็ดทิ้งเนาะครับ ไปครับไปรับชมกันครับ ครับ กะ พักเที่ยงแล้วเนาะครับ ผมก็ มากินข้าวเนาะครับ อยู่กระท่อม โอ้ยฮ้อนแดดครับมื้อนี้ สิเป็นลม กะ มะเมิงครับ ลูกฝรั่ง ที่ว่าอยู่สวนเนาะครับ ที่ว่าเด็ดทิ้งเนาะครับ เมืองมันก็เขียวงามเลยนะครับ เป็นหยังคือเด็ดทิ้งเนาะครับ นะครับผมจะบอก ไอ เห็นบ่ครับ ลักษณะลูกฝรั่งครับ บุบบุบบีเบี้ยวนะครับ เมืองสงมันคือคล้ายๆ ลูกอหย่างนะครับมะเฟืองบ่ครับ เป็นกีบเป็นร้อนเลยนะครับ ลักษณะนี้นี่ ฝรั่งนี่ เหมือนมันจะขาดแคลเซียมนะครับ แล้วก็บ่สมบูรณ์นะครับ ถามว่าห่อได้บ่ห่อได้ครับแต่ว่าลูกเขาแย่ออกมาแล้วครับมันบ่สวยนะครับมันก็จะเป็นร้อน เป็นกีบคือ ตามรูปเขานี่แหละครับ นี่ลูกหนึ่งเนาะครับ ที่ผมเด็ดทิ้งเนาะ บ่ห่อ นี่ลูกที่สองครับ เห็นบ่ครับ มัน มันเป็นจุดนะครับ นี่ครับ เป็นจุด นะครับ เขาเอื้อนล้าสนิมนะครับ นี่ห่อ ห่อไปแล้วนี่เวลาเขาแย่ครับ มันก็จะเป็นจุดดำๆครับ แล้วก็เยียดให้เน่านะครับ เมืองด้านนี้ก็เห็นไหมครับเขียวงาม หน้าห่อนะครับ ตัวอีกด้านหนึ่งนี่ เป็นจุดนะครับนี่ เกินล้าสนิมนะครับนี่ นี่นะครับ อันนี้บ่เอาครับเด็ดทิ้งครับ อันนี้ ก็เขียวงามเกินครับ อันนี้แมงจอแล้วครับนี่ นี่ครับสาเหตุให้ลูกฝรั่งมันร่วงนะครับ มันเข้า มันเข้าไปจอแล้วครับ นี่ก็บ่เอาครับถ้าปล่อยให้ใหญ่ครับ ยังบ่ใหญ่ครับร่วงก่อนนะครับเสียดายกระดาษกับถุงนะครับ ห่อไปแล้ว อันนี้ ก็เขียวงามนะครับ นี่ เมืองครับ เพียครับ แม่มัน ถามว่าเป็นหยังคือบ่แปรงสีฟันถู เสียเวลาครับบ่ถู เด็ดทิ้งครับ อยู่สวน เอาลูกใหม่ครับ พอเด็ดเดี๋ยวมันก็ ออกดอกออกลูกใหม่ให้เฮาใหม่ครับบำรุงใหม่ ถ้าเฮาห่อไปครับ เวลาลูกเขาใหญ่แล้ว เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งครับมันเป็นแบบใดอันนี้ก็เด็ดทิ้งนะครับนี่ ต่อไป ลูกนี่ครับ อันนี้ก็เขียวงามครับ อืม บ่มีตำหนิเนาะ แต่ว่าผมว่ามันมีครับ ลูกมันบ่กลมเนาะครับมันบ่เป็น บ่เป็นทรง มันทรงยาวครับ ทรงยาวคือบักไอ้ ฝรั่งไอ้ ไร้เมล็ดนะครับ บ่เอาครับ เวลาไปขายครับ เขาถามครับ บ่แม่นฝรั่งกิมจูครับนี่แหละครับเหตุผล ถึงการเด็ดทิ้งเนาะครับถามว่าห่อได้บ่ก็ห่อได้ครับ ขายได้คือกันครับ มันนี่คล้ายๆกันครับตัวนี้ครับ แต่ตัวนี้บ่ค่อยสมบูรณ์นะครับ ตัวนี้ก็สิสมบูรณ์ นิดนึง วางสั้นเนาะครับ นี่นะครับอยู่สวนที่ที่เด็ดทิ้งเนาะครับผมเด็ดผมก็ใส่เอี่ยมผมไว้นะครับ อันนี้ นะครับ แมงเจาะครับ อันนี้ก็บ่ฮู้คือกันครับแมงอิหยัง นี่ครับ มันเจาะแต่ตอนลูกมันน้อยๆครับ แล้วมันก็เป็นตาแบบนี้ครับ ห่อไปก็บ่ได้ครับใหญ่ขึ้นเน่าคือกันครับ นี่ก็เอาออกครับ เด็ดทิ้ง ลูกต่อไป อันนี้ก็เป็นราคือกันครับนี่เห็นชัดเลย เกิดจากหยัง อันนี้หนึ่ง สาเหตุก็ใบฝรั่งหนาครับ เราบ่ได้รีใบมันออกเนาะครับ ใบหนาแล้วมันก็เฮ็ดให้พวก เกิดเชื้อรานะครับ มันบ่เจอแดด ผมสิบอกเด้อครับฝรั่ง มันต้องการแดดมากที่สุดครับฝรั่ง บางคนก็บ่ได้คิด เนาะครับ ปลูกแซมกับต้นนั่นต้นนี้ นี่แหละครับเหตุผล พอปลูกแซมลงก็เป็นจั่งซี้ พอใบหนาแดดมันบ่ส่องเนาะครับ มันก็เฮ็ดให้อ้าว แล้วเวลาเรารดน้ำฝนตกมามันก็ชื้น มันก็เป็นเชื้อราเนี่ยครับ อันนี้ก็เด็ดทิ้งครับ ลูกนี้ก็เชื้อรากันครับ เป็นจุด คล้ายๆกับตัวนี้ครับ นะครับ จุดน้อยๆ คล้ายๆกันเนาะครับ อันนี้ก็เด็ดทิ้ง นี่นะครับเวลาห่อเราต้องหมั่นสังเกตเนาะครับมือใหม่หรือว่าคนที่ว่า ปลูกแล้วก็มีเนาะครับ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่เรา ปลูกฝรั่งหรือกำลังคิดจะปลูกเนาะครับเราต้องศึกษาให้ดีๆครับ อันนี้ก็ มีทุกอย่างครับนี่ รูป ทรงฝรั่งบ่งามเนาะครับ แต่ว่าลูกนี้ ที่มันเป็นแบบนี้นี่ มันถูกันกับกิ่งนะครับกิ่งฝรั่งครับ ถูไปถูมาถูไปถูมานะครับมันเป็นรอยครับ พอเป็นรอยแล้วมันก็เกิดเชื้อรานะครับ อันนี้ก็บ่เอาคือกันครับลักษณะนี้ ต่อไปครับลูกนี้ ลูกนี้เมืองเขียวงามขึ้นครับ มาเมืองนะครับตรงเกสรเขาครับ เห็นบ่ครับ ใยขาวๆนะครับ เพี้ยแป้งนะครับ เขาไปวางไข่ไว้เนาะครับ เวลาตอนเขาฉีดยาเนาะครับบางทีมันบ่โดนเนาะ นะครับบางทีมันก็โดน เพราะว่าบางทีมันโดนปั๊บนี่เกสรตรงนี้มันจะหลุดออกนะครับ หลุดออกลักษณะแบบนี้ครับนี่ เห็นบ่ครับนี่ หลุดออกเขาก็สิมองเห็นเนาะว่ามีเพี้ยบ่มี แต่แบบนี้มันบ่หลุดเนาะครับ เขาก็สังเกตเมืองถ้าเป็นสีขาวจังซี่เด็ดทิ้งเลยครับเห็นลูกเขียวอยู่งามก็บ่ต้องเอาครับ ถ้าเอาห่อไปครับ เดี๋ยวผมจะบอกครับเวลาลูกเขาใหญ่เขาเป็นแบบใด นี่ลูกต่อไป นี่ครับ พอผมเด็ดเกสรเขาออกเนาะครับนี่ เห็นบ่ครับ ขาวขาว เพี้ยแป้งนะครับนี่ มันบ่ตายนะครับนี่ นี่ขนาดเขาฉีดยาแล้วเนาะครับนี่ อันนี้ถ้าเขาห่อถุงไปเนาะครับ มันก็หยีพาหมดดำหมดเหม็นนะครับเขามาอยู่ในถุงฝรั่งเฮา แล้ว เพี้ยตัวนี้มันก็จะลามกินลูกฝรั่งเนาะครับมันก็สิบ่งาม เวลาเฮาไปขายลูกค้าเขาก็บ่ซื้อครับ ให้ฟรีเขาก็ยังบ่อยากเอาเลยครับ เพราะฝรั่งเขากินผิวนำครับเขาบ่ได้ฝานเปลือกออกนะครับ อันนี้ อันนี้ลักษณะคือกันครับ กับลูกนี่ คือกันเลยครับ ลูกเขาโดนกิ่งฝรั่งถูครับ มันนี่เป็นลักษณะนี้ครับ พอถูไปถูมามันก็เป็นแผลเนาะครับ นี่แหละครับ ลักษณะลูกฝรั่งที่อยู่สวนเนาะครับเด็ดทิ้งเวลาห่อนะครับเจอ กาคลิปนี้ กลับมาบอกลักษณะลูกฝรั่งนะครับอยู่สวน ในการเด็ดทิ้งนะครับแล้วก็การห่อเนาะครับ กลับมาห่อฝรั่งคือเก่าทุกมื้อแล้วครับ เพราะว่าก็ห่อคนเดียวเนาะมันก็บ่แล้วบ่บ่ทั่วเป็นนะครับ เฮาห่อลูกใหญ่เสร็จลูกน้อยมันก็ใหญ่ตามนะครับ กะ ถ้าคลิปนี้ถ้าดี หรือมีประโยชน์นะครับ ผมก็ฝากนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับในช่องสวนฝรั่งออนทัวร์ครับ กับบ่าวจังนะครับ ในการทำคลิปนะครับ เวลาห่อฝรั่งหรือตัดแต่งกิ่งฝรั่งหรือเฮ็ดอันใดที่ว่ามันเป็นประโยชน์นะครับ ให้พ่อแม่พี่น้องได้ศึกษาเรียนรู้เนาะครับ ผมก็สิมาบอกก็มาแชร์นะครับ ความรู้ให้คนที่กำลังสิลงมือเฮ็ดสวนฝรั่งหรือว่ามีแล้วนะครับ เราบ่ต้องไปเสียดายครับ ลูกฝรั่งพวกนี้ครับ เราเด็ดมันทิ้งแล้วเราตัดแต่งกิ่งใหม่ครับ มันออกมาใหม่ครับ ออกอยู่มาเพื่อหมดปีหมดชาตินะครับ ว่าถ้าเราบำรุงมันครับ ไอ้ลูกพวกนี้คือมันมันบ่สมบูรณ์เนาะครับ ก็คือพวกศัตรูพืช พวกแมงเขากินเนาะครับ นี่แหละครับบ่ต้องเสียดาย ลูกที่ว่า ผมสิให้เบิ่งครับ ที่ว่าเพลี้ยมันเข้าไปอยู่ครับ นี่ครับ พอมันกินแล้วมันสิเป็นจั่งซี้ครับ นี่ไข่มันนะครับนี่ เห็นบ่ครับ มันก็สิเฮ็ดให้ลูกฝรั่งเราบ่งามนะครับ นี่ เวลาไปขาย ขายได้บ่ขายได้อยู่ครับ แต่ว่าเวลาคนซื้อเขาเห็นเนาะครับ มันก็บ่งาม นี่ครับ เกิดแผลขึ้น แผลเกิดมาจากตัวนี้ครับ ตอนน้อยๆลูกเขาน้อยๆนะครับ เกิดมาจากตรงนี้แล้ว แบบนี้ครับ แล้วเราอยากได้เขาครับ อยากห่อเขาครับ อยากเอาไว้ มันต้องเสียดายครับ เด็ดทิ้งเลย ถ้าเราบ่เด็ดมันก็สิเป็นจั่งซี้ครับ ถามว่ากินได้บ่ก็ได้ครับ นี่ครับ แค่ฝานเปลือกออก กินได้เลยครับนี่ มันบ่มีปัญหานะครับ มันบ่ได้เน่าเนาะครับ นี่ นี่ มันบ่ได้เน่าเลยครับ ผ่าให้เบิ่งก็ได้ นี่ มันบ่เน่าครับ แค่เราฝานเปลือกออก นี่แหละครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยครับ กดไลค์กด ซับสไครบ์เนาะครับ กดแชร์นะครับ เพื่อที่ให้ได้ความรู้เนาะครับ จากการเฮ็ดสวนฝรั่งเนาะครับ สวัสดีครับ